ครับผมสวัสดีครับพ่อกันนี้แล้วนะครับกับgolfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินที่เก่าครับมาตามล่าปลาชะโดตัวที่ยิงพลาดมื้อนั้นนะครับมาซ้ำไม้เก่ามื้อนี้ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับพี่แหละทางโน้นสังพี่แหละมาเส้นพี่ทางช่องเขาขาด มื้อนี้มากัน3คนครับบ่ได้มา4ได้มื้อนี้มา3นำโดยเจ้าทินครับเจ้าทิน พานปืนครับหนุ่มลอยบอฟิชชิงแมนครับอยู่หัวเรือนะครับครับผม แล้วก็ข้างหลังนะครับ พลขับนะครับพลพับ พลขับนะครับจานยุทธนะครับยุทธพลนะครับนันทไสนะครับอันนี้จานยุทธนะครับ ส่วนผมอ่ะก็ไม่ต้องรายงานตัวหลายดอกกับสายซุ่มหูกันอยู่แล้วนะครับ <laughs> ถ้าเบื้องหน้ามือนี้ยังสิเป็นจังไดเบื้องน้ำสังเกตสีน้ำครับ น้ำบ่ได้ใสนี่ จักสิเลียวเห็นป่าอู้น้ำเป็นขุ่นๆเป็นขาวๆครับมือนี้ ถ้าเบื้องเอาว่าสิมานบ่มานครับมือนี้กำลังสิออกเฮือแล้วครับ ตอนนี้เราออกจากท่าแล้วครับ มือนี้ ถ้าเบื้องผลงานเลยครับ โอเค อุทยานครับ จุดกลางเต้นตรงนี้นะครับ โอ้มีคนมากางเต้นพร้อมเลยมึงนี่ มานอนนี่เป็นยังเรา ประสูดประสูด แต้มแรกครับแต้มแรก ยิงปลาจะสูบขาดเซยครับ ปลายังกูบ่ฮู้ครับตัวบักแงมไงยิงหลุดเลย ปลาสูตรอีกแล้วครับ ได้ปลาสูตรมื้อนี้ โอ้ตัวแรกเอาจะได้ เอาจะได้ครับตัวแรก แต้มแรกครับแต้มแรก ครับผมมื้อนี้ก็มื้อที่สองของการมุดน้ำ ยิงป่าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ง่ายหมายสองครับมื้อนี้ มาทางยังก็ ภูเขาวงบ่
ทางอุทยานแห่งชาติลำพองครับ
ทางอุทยานแห่งชาติน้ำพองครับ มาพ่อกับน้องนนท์นะครับน้องนนท์อันนี้น้องนนท์ครับมาเจอกัน พ่อเห็นทักมาในเฟซนะครับก็เลยทักหาน้องแกว่าสิออกมายิงปลาโดมื้อนี้คือกันครับ ก็เลยนัดรวมพลกันซะมื้อนี้ เนี่ยครับหมายอยู่ริมถนนเลยครับอันนี้ จากสีมูหรือจาก็ยังไม่รู้ครับหมายนี่ สิได้แต้มบ่ได้แต้มก็ทารุ่นกันนะครับ โอ้ เสร็จนี้รู้สึกว่าบิ๊กไบค์เที่ยวเหลือเกิน รถน้อยรถใหญ่ออกทริปหลายครับเสร็จนี้ นี่ครับ อันนี้จานยุทธนะครับ จานยุทธ ยุทธพล นันทใส
นั่นใส
กำลังแต่งตัวแล้วครับ พันไงกินเขาอยู่นี่พันไงขอนแก่นเนี่ยนุ่มลอยบอนี่ บ้าวปืนกินเขาอยู่จ้ำปลาแดกแล้ววันนี้เป๊ะเป๊ะ
ไข่หน่วยหนึ่งกับแก้ว
เป๊ะเป๊ะ เอาครับเดี๋ยวผมก็จะแต่งตัวลงน้ำแล้วครับ เดี๋ยวทารับชมคลิปใต้น้ำกันเลยครับกับหมายสอง วันที่สองหมายสอง สรุปแล้วไม้สองแห้วนะครับ <laughs> ไม้สองแห้วบ่มีผู้ใดได้ปลากันจักคนนะครับ จานยุทธก็ยังมุดน้ำอยู่ จานยุทธอยู่พูนกำลังย่างขึ้นมาพุ่นเห็นไหมครับ จานยุทธกำลังมัน ย่างขึ้นมาอยู่พูนนะครับ หมายสองน้ำคุณครับเหลียวเห็นบ่พอศอกนะครับมุดลงไปน้ำแดง น้ำแดงน้ำตื้นนะครับปลาก็บ่เห็นนะครับ หาตัวปลาบ่พอเลย แห้ววันที่สองแห้ว ครับทีมงานอยู่ทีมงานกำลังย่างมาอยู่ครับ น้องนนท์ก็แห้วกันครับมื้อนี้แห้วกันเบิดทุกคนครับ หนุ่มลอยบอที่ว่าแน่ๆก็ยังแห้วครับมื้อนี้ <laughs> อยากหัวเด้มื้อนี้ บรรยากาศไม้งามงามครับ ป่าเป็นเขาดีขนาดน้ำอุ่มไม้นะครับ น้ำพุ่มไม้ครับ แต่มุดเข้าไปแล้วบ่เห็นป่าครับ ป่าน้อยก็บ่เห็นนะครับ ป่าน้อยก็บ่เห็น นะเห็นบ่อุ้ม โอ้ในป่าเสือลายอยู่ ป่าเสือพ่นน้ำร้อยไล่กันเต็มอยู่ครับ แต่ป่าอื่นบ่เห็นครับเห็นป่าเสือ ตัวลายลอยไล่กันเต็มยุงยาเนี่ย3-4 ตัว นะครับ ป่าเสือก็บ่เห็นครับ นี่ครับ เทพปืนขอนแก่นก็แห้วครับมือที่สองนะ
บ่พลาดครับบ่พลาดบ่พลาดบ่พลาดเสียตัวปลาบ่เห็นจักตัวรถ
<laughs> บ่พอจักตัวเพิ่น
ไงก็
จานยุทธก็แบกอุปกรณ์จนเมื่อยเพิ่น บ่เห็นป่าจักตัวคือกันครับแต่ละคน
ง่ายครับง่ายง่ายพี่น้องง่าย
ย้ายแล้วย้ายหมายแล้วจักสิลงต่อบ่ลงต่อมื้อนี้ ชักเริ่มขี้คร้านแล้วตอนนี้ <laughs> ป่าเสือลอยใต้ไล่กันอยู่ใต้อุ้มไม้ยานี่ เสือพ่นน้ำ 3-4 ตัว
ไปของเจ้าเอาเจ้าว่าไป
บ่ได้
เนี่ย แล้วแต่เขาไปแล้วมันต้องอ้อมกูดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยมองนี้เลยเนี่ยมองเนี่ยนี่กระชังเนี่ยแม่นเบิดเลยเป็นแพ้เลยนะครับเนี่ยกระชัง
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่เขาไปเขาต้องอ้อมเขาน้องกูเดินอ้อม
อ๋อ ไป เอาโอเคครับหมายสองแห้วสรุปแล้ว ครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนครับมื้อนี้ครับ เปลี่ยนแผนแล้ว พานใหญ่เจ้าทินครับนี่ เบาปืนครับหนุ่มลอยบอฟิชชิงแมนครับผม ลมแห้งคักมันหนาวครับว่าสิไปดำสำรวจกุ้งบ่ไปละเปลี่ยนใจกันครับ เขาเต้นกันมาแถวแล้วแต่ละคนแม่บ้านก็ได้นะครับ นี่ครับ มาม่ากินอยู่บ้านบ่แซ่บเด้อครับต้องมากินนอกบ้านนี่สิล่ะบรรยากาศ <laughs> อันนั้นจานยุทธครับกำลังดังไฟอยู่ ถ่านไฟเก่ายังร้อนหล่อวันหรือฟื้นนั่นน่ะ
เด้อมาเด้อผู้ใดฮ้อนผู้ใดหนาว
บรรยากาศดีแฮะ
นี่ครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีฟังเสียงลมหมดลวด
อยู่บ่อยู่จักสิไปยามใดเต้นก็ได้
ลมแห้งแท้แห้งว่าเบิ่งเต้นนวดปิวเวิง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 อยู่บนเต้นเต้นแต่หลังว่ามันดิสโก้ครับ อุ้ยหนาว
จักสิอยู่บ่อยู่
หนาวหนาวหนาว จวด
เทศบาลนะมันสิมีกระช่างอยู่หันรถกระสั่งเลย มันสิบอกว่าจั่งซี้หม้องใด เขาเอากระสังคืนแล้วดำโลดบ่เป็นหยังแต่หม้องใดเขามีกระสังอยู่มีปลาอยู่อย่าไปดำว่าซั่นแต่ว่าปลาไหล